เกาะพะงันสั่นสะเทือน เมื่อกระทรวงพาณิชย์ประกาศสงครามกับนอมินี ที่แอบแฝงเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมาย เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยอย่างมาก และอาจทำให้เศรษฐกิจของเราเสียเปรียบอย่างไม่เป็นธรรมมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับเราทุกคน นายพูนพงษ์เนนาภากรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ออกมาเปิดเผยถึงปฏิบัติการครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยได้มอบหมายให้หม่อมหลวงภู่ทองทองใหญ่รองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านำทีมเฉพาะกิจลงพื้นที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อล้างบาง กลุ่มธุรกิจที่ต้องสงสัยว่าใช้คนไทยเป็นนอมินี ถือหุ้นแทนชาวต่างชาติงานนี้มีการบุกตรวจค้นถึง 4 จุดเป้าหมายเลยทีเดียว เป้าหมายหลักคืออะไร พวกเขาต้องการจัดการกับธุรกิจที่ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2542 ซึ่งมีบทลงโทษร้ายแรงสำหรับผู้ที่ทำผิดกฎหมายนี้ แล้วเขาไปตรวจค้นที่ไหนบ้าง สำนักงานบัญชี First Consultant Universal Service บริษัท First Consultant 47 จำกัดเช่าที่นี่น่าสนใจมาก เพราะเจ้าของมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทถึง 66 แห่ง และจากการตรวจสอบพบว่าอาคารพาณิชย์หลายแห่งเป็นที่ตั้งของนิติบุคคลรวมกันถึง 89 แห่ง แต่บางห้องกลับไม่พบการประกอบธุรกิจจริง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องยึดเอกสารและคอมพิวเตอร์ไปตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อหาหลักฐานว่ามีการใช้คนไทยเป็นนอมินีจริง หรือไม่นอกจากนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ายังเรียกเอกสารเพิ่มเติมและให้เจ้าของสำนักงานบัญชีรวมถึงนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงเพื่อตรวจสอบในเชิงลึกต่อไป คิดดูสิว่าถ้ามีคนคนเดียวถือหุ้นในบริษัทมากมายขนาดนั้น อาจจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลซ่อนอยู่ก็ได้ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โครงการก่อสร้างอาคารวิลล่าโครงการสิทธายาบีชฟรอนต์วิลล่าเซาที่นี่เป็นวิลล่าหรู 8 หลังที่เปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเช่า ในราคาคืนละ 13,000 บาท แต่พวกเขากลับไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรม งานนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองต้องเชิญผู้ดูแลโครงการและนักท่องเที่ยวต่างชาติ 6 รายไปสอบสวนเพิ่มเติม และพบข้อมูลที่น่าสงสัยเกี่ยวกับการถือครองที่ดินของโครงการที่มีมูลค่ากว่า 152 ล้านบาท โดยมีนิติบุคคลสัญชาติไทย 2 แห่งถือครอง แต่มีผู้ถือหุ้นชาวอิสราเอลถึง 49% และต่อมามีการเพิ่มบอร์ดริตะทอที่เป็นชาวอิสราเอลเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มอีกหนึ่งบริษัททำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจเป็นการซื้อขายเพื่อหลบเลี่ยงภาษีและการถือหุ้นอำพรางเข้าข่ายเป็นนอมินี แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีความเห็นต่าง บางคนอาจมองว่าเป็นการลงทุนปกติ แต่บางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีชาวต่างชาติเข้ามาถือหุ้นในสัดส่วนที่สูงขนาดนี้ คุณคิดเห็นอย่างไร กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจะตรวจสอบในเชิงลึกและรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมาย และขยายผลไปยังนิติบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการใช้ช่องว่างทางกฎหมายครอบครองธุรกิจของชาติอย่างไม่ถูกต้อง นายพูนพงษ์เน้นย้ำว่า ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นการซื้อขายที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์เป็นธุรกิจที่ห้ามคนต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยเด็ดขาด และกรณีธุรกิจให้เช่าหรือนายหน้าหรือตัวแทนอสังหาริมทรัพย์นั้นคนต่างด้าวหากจะประกอบธุรกิจต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรม โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวก่อนเพื่อคุ้มครองประโยชน์ทางเศรษฐกิจประเทศและสร้างการแข่งขันทางธุรกิจที่เป็นธรรมต่อธุรกิจไทย กรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าปราบปรามการใช้คนไทยถือหุ้นแทนชาวต่างชาติอย่างจริงจัง เพราะการกระทำดังกล่าวเป็นการบิดเบือนโครงสร้างทางเศรษฐกิจทำให้ผู้ประกอบการไทยเสียเปรียบในการแข่งขัน การลงพื้นที่ตรวจสอบครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อเดือนกรกฎาคม 2568 กรมได้ตรวจสอบกลุ่มเป้าหมายในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีธุรกิจกลุ่มเสี่ยงสูงเป็นอันดับ2ของประเทศ และพบว่ามีนิติบุคคลเสี่ยงสูงที่ควรตรวจสอบในลำดับแรกคือมีคนไทย 5 ราย นิติบุคคล 1 รายบุคคลธรรมดา 4 ราย มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นใน 256 บริษัทที่ตั้งอยู่ในอำเภอเกาะพะงัน นอกจากนี้ยังพบว่ามีที่ตั้งสำนักงานซ้ำกันกว่า 100 บริษัท จึงนำไปสู่การลงพื้นที่ตรวจสอบเป้าหมายทั้ง 4 จุด เพื่อปราบปรามนอมินีและธุรกิจผิดกฎหมาย คำถามสำคัญ คุณคิดว่าการปราบปรามนอมินีเป็นเรื่องสำคัญแค่ไหน และคุณมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างที่จะช่วยให้การดำเนินการครั้งนี้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน